พี่น้องมาหาเก็บผักกระถินข้างทางกินกับข้าวเร็ว นี่ ผักกระถินอ่อน มียอดพร้อม เจอผักตรงไหนก็เก็บตรงนั้นแหละจ้า ของกินได้เนาะ มีฟักดาแกเอ้ย จะเป็นอะไรล่ะ ของกินได้หรือเป็นนะ มองหายอด นี่ ฟักอ่อน กำลังกินกับตำส้ม มียอดพร้อม ยอดก็งามงาม เห็นไหมเนี่ย ฟักอ่อนกินกับตำส้ม กินกับน้ำพริกแจ่วแกเอ้ย อร็ดอร่อย เดี๋ยวจะไปหาอีกนี่นะ ก็หาเห็ด ก็หาเห็ดได้ แกงกันเป้มาหาผักกระถินข้างทางละง่ายดี อร่อยด้วยนี่ เห็นไหม ยอดอ่อนๆ กินกับน้ำพริกจิ้มแจ่วยังอร่อยเลยเด้น่ะ เนี่ย จิ้มแจ่วเด้อ